สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมีอยู่ 2 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับหัวข้อแรกก็คือหีบเลือกฮีโร่มหากาพย์จากกิจกรรมของขวัญการเดินทางเนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมและหัวข้อที่ 2 ก็คือ แล้วทำไมเราต้องเลือกตัวละครนั้นนะครับซึ่งผมก็จะเอาตัวละครนั้นเนี่ยไปเล่นให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจะจัดทีมให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะ spoil ให้ฟังนะครับว่าทำไมตัวละครนี้มันถึงเก่งทำไมผมจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเลือกตัวละครนี้กันนะแต่ว่ากว่าผมจะได้ลงคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ทันแล้วนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะเลือกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะเพราะว่าผมก็ใช้เวลาในการตัดคลิปนานนะครับทุกคนกว่าจะได้ลงก็คงจะเป็นตอนค่ำๆไม่ก็ดึกๆไปเลยนะซึ่งใครที่เลือกไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเลือกเป็นตัวละครไหนก็ตามก็ไม่ต้องไปเสียดายอะไรหรอกนะทุกคนเลือกไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เลือกนะครับหรือว่าเพิ่งมาเล่นในเซิร์ฟใหม่ๆที่ยังล็อกอินได้ไม่ครบ7วันเนี่ยก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะแล้วก็พอสามารถเลือกได้เนี่ยก็ค่อยเลือกกันใหม่อีกทีนึงนะครับตอนนี้ Richman Shop เปิดให้เติม AFK Journey อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่ว่าในเว็บไซต์จะยังไม่มีให้เติมนะทุกคนถ้าใครอยากเติมเนี่ยให้ add ไลน์ไปที่ @richmanshop ได้เลยนะเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตรงที่ Richman Shop เท่านั้นและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับโอเคเรามาดูกันที่หัวข้อแรกนะครับผมก็คือเราควรจะเลือกตัวไหนก่อนดีนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะในคลิป 9 ข้ออย่าหาทำนะครับใครที่ได้ดูเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมแนะนำตัวไหนนะซึ่งตัวที่ผมแนะนำให้เลือกมากที่สุดเนี่ยก็คือเอรอนนะครับทุกคนอีก 3 ตัวที่เหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆอาจจะขาดอีกแค่1ตัวละครแล้วจะสามารถยกระดับได้ก็ตามนะครับแต่คือไม่จำเป็นต้องรีบเลือกนะถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าในศูนย์การค้าเนี่ยตรงร้านค้าอารีนานะครับทุกตัวมีให้แลกฟรีทั้งหมดนะเพื่อนๆอาจจะแค่ใช้เวลาในการเก็บเหรียญอารีนานิดๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งใน 1 เดือนเนี่ยอย่างน้อยๆเพื่อนๆก็น่าจะแลกได้สักประมาณ 1-2 ตัวอยู่แล้วนะครับทุกคนฉะนั้นในเมื่อมันมีให้แลกฟรีกันอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกตัวละครเหล่านี้มาใช้งานก็ได้แล้วในเรื่องประโยชน์ในการนำไปใช้งานเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องรีบปั้นขนาดนั้นนะครับโลแวนเนี่ยเป็นตัวที่น่าเลือกที่สุดและในบรรดา 3 ตัวนี้นะเพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นประโยชน์นะแล้วก็ end game เนี่ยก็ยังได้ใช้อยู่นะครับผมแต่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องรีบยกระดับไงด้วยความที่เขาแบบแค่เป็นระดับตำนานนะครับหรือว่ายังเป็นขอบสีส้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับมันยังมีอีกหลายๆตัวละครที่เป็น meta ที่เราต้องรีบไปทำก่อนนะครับผมดังนั้นเราก็เลยยังไม่จำเป็นต้องรีบปั้นขนาดนั้นนะครับรอเก็บแต้ม arena ให้ครบก่อนค่อยมาแลกก็ได้เนาะด้วยเหตุผลพวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องเลือก 3 ตัวละครนี้เนาะในกล่องมหากาพย์นะครับทีนี้ก็จะเหลือแค่ตัวเลือกเดียวเนาะก็คือเอรอนนะครับที่เราไม่สามารถหาแลกได้จากที่ไหนเลยนะนอกจากการสุ่มในตู้กาชานะครับแล้วไม่ใช่แค่สุ่มแล้วจะได้มาเลยเนาะเพราะว่าเราก็ต้องไปลุ้นอีกว่าเขาจะออกเป็นตัวละครระดับ S ตัวไหนอื่นๆมาแทนหรือเปล่าซึ่งด้วยความหายากตัวนี้ของเขาเนี่ยในเมื่อเขามีให้แลกฟรีในกล่องแล้วนะครับผมก็เลยมองว่าตัวที่เราควรจะแลกที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเอรอนเท่านั้นนะครับทุกคน และทีนี้ไม่ใช่แค่เหตุผลนี้เท่านั้นนะครับผมเหตุผลที่เรายังจำเป็นต้องเลือกเอรอนอยู่ดีเนี่ยก็เพราะว่าในช่วง end game เขาจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะทุกคนในการผ่านด่าน AFK พวกด่านที่ 1,000 ขึ้นไปนะครับแล้วก็นำไปลงหอคอยก็เก่งนะครับเดี๋ยวมันจะมีการปลดล็อกหอคอย 150 ชั้นด้วยนะและก็จะมีในโหมด PVP นะครับผมที่เขาก็ยังเป็น meta ที่หลายๆคนเขานิยมใช้งานกันอยู่นะครับอาจจะมีลิลี่เมย์ที่เป็น meta ใหม่นะครับเอามาแก้ทางเอรอนโดยเฉพาะเนาะแต่ว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็ยังต้องหยิบเอรอนเข้าไปเล่นอยู่ดีนะถึงจะโดนขัด ulti ก็ตามนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตายทันทีไงเขาก็ยังมีโอกาสใช้ ulti ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 อยู่นะครับทุกคนซึ่งถ้าเขาได้เปิดเนี่ยยังไงเขาก็ยังมีประโยชน์อยู่ดีเนาะถึงแม้ว่าจะมีตัวมาขัด meta ก็ตามนะและทีนี้นะครับก็ไปต่อกันที่หัวข้อที่2เนาะก็คือในเมื่อผมแนะนำเป็นเอรอนแล้วนะครับผมก็ต้องพาทุกคนไปดูด้วยเนาะว่าเขาเก่งยังไงนะครับทำไมต้องเลือกเป็นตัวละครนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเซิร์ฟ global นะครับผมว่าพอเอาไปใช้งานจริงเนี่ยเขาเก่งยังไงนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูที่ความสามารถของเอรอนกันก่อนนะครับเอรอนเนี่ยเขาจะเก่งก็ต่อเมื่อยกระดับขึ้นมาถึงเทพนิยายบวกก่อนนะครับเพื่อปลดล็อกอาวุธประจำตัวของเขาให้ได้เนาะซึ่งพอเขาปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วนะครับผมหลังจากที่เราเริ่มเกมเนี่ยเขาจะใช้ ulti ทันทีนะครับโดยที่ไม่มี cooldown ไม่มีอะไรทั้งนั้นเริ่มเกมปุ๊บเปิด ulti เลยเนาะซึ่ง ulti ของเขาจะเป็นพายุและก็รวบมอนให้มาอยู่รวมกันนะทุกคนจากนั้นก็จะทำให้ศัตรูขยับไม่ได้ด้วยเป็นเวลา3วินาทีนะครับแต่ว่า skill ulti ที่เปิดใช้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยเนี่ย damage มันก็จะลดลงจาก skill ulti เดิมนะครับทุกคนก็จะเหลือแค่ 50% เท่านั้นเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆตีบวกอาวุธขึ้นไปเป็นบวก5นะครับจากเดิมที่ทำ damage เหลือแค่ 50% เนาะเขาก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 70% นะครับจาก damage ดั้งเดิมและถ้าตีบวกขึ้นไปเป็นบวก10นะครับก็จะเพิ่มระยะเวลาของการขยับไปได้เนี่ยเป็น6วินาทีด้วยนะจาก3วิเป็น6วินะครับเพื่อนๆก็ลองนึกภาพตามนะครับโดน ulti ไปปุ๊บมอนยืนอยู่เฉยๆ6วินาทีให้เราตีฟรีๆนะครับและสุดท้ายถ้าตีบวกขึ้นไปเป็นบวก15เนี่ย damage ก็จะเพิ่มจาก 70% เป็น 80% ของ damage เดิมนะครับทุกคน แล้วนอกจาก skill ของอาวุธประจำตัวแล้วก็ถ้าไม่ตายแล้วนะครับยังมี skill ที่ 2 ของเขานะที่สามารถลดพลังป้องกันเวทลง 40% นะครับทุกคนมันสำคัญตรงนี้แหละถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นกับตัวไหนก็ตามที่โจมตีเป็นเวทนะครับเขาจะทำ damage เวทได้แรงขึ้น 40% ตามไปด้วยเนาะคือแรงขึ้นเนี่ยไม่ใช่แรงจากเดิมนะแต่ว่ามันโดนลดพลังป้องกันเวทลง 40% เนาะก็จะโดน damage เวทแรงตามขึ้นไปด้วยนะครับผมและไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขายังมี skill เพิ่มโล่ให้กับตัวเองอีกต่างหากนะครับซึ่งพอเขามีโล่เนี่ยเขาก็จะมีอัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นไปอีก 50% นะครับผมคือเป็น Rogue ที่สามารถแทงได้นิดนึงอ่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆเอาไปยืนคู่กันกับทอรันเนาะทอรันก็เป็นแทงในตัวอยู่แล้วและเป็นแทงที่สามารถทำ damage ได้นะครับส่วนเอรอนเนี่ยเขาเป็น Rogue นะครับหรือว่าเป็นตัว damage ก็ได้แต่เป็น damage ที่ดันมีโล่เลยก็สามารถแทงได้ในระดับหนึ่งอีกต่างหากก็เท่ากับว่าถ้าเราเอาไปยืนคู่กันเนี่ยเราก็จะมีแทงหรือว่าตัวยืนหน้าถึง2ตัวเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอา1สล็อตออกเลยก็เอาตัวแทงจ๋าๆมาใส่2ตัวเนาะซึ่งถ้าเราใช้แทง2ตัวแบบนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเสียตัว damage ไป1ช่องไม่ก็เสียเป็นตัว support ไป1ช่องนะทุกคนแต่ถ้าเราใช้เป็นเอรอนเนี่ยเขาก็สามารถแทงได้ในตัวอยู่แล้วยืนหน้าได้นะครับผมและทำ damage ได้แรงมากๆด้วย ในส่วน skill ช่องที่ 4 ของเขาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มค่า def ให้ตัวเองได้นะครับคือเป็น rogue ที่เพิ่มค่า def นะแทนที่เขาจะไปเป็นแทงเนาะแต่ดันมาเป็นสาย rogue เฉยเลยนะทุกคน และก็ skill สุดท้ายของเขาเนี่ยก็จะเอามา support skill ท่าไม้ตายแล้วก็ skill ที่ 2 ของเขาอีกทีหนึ่งนะก็คือจากเดิมนะครับหลังจากที่เขาใช้ท่าไม้ตายเพื่อรวบมอนมาอยู่รวมกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับมอนพวกนั้นเนี่ยก็จะติดสถานะขยับไม่ได้ 3 วินาทีเนาะซึ่งพอมอนพวกนั้นขยับไม่ได้นะครับก็จะโดนลดค่าป้องกันเวทลงไปอีก 15% นะพอเอามา combo กับ skill ที่ 2 อันนี้ที่ลดลงไปแล้ว 40% นะครับก็เท่ากับว่ามอนพวกนั้นเนี่ยจะโดนลดพลังป้องกันเวทลงไปถึง 55% เลยนะครับทุกคนคือโดนเวททีนึงเนี่ยมีตัวแตกแน่นอนนะครับทีนี้พอเรารู้ความสามารถของเอรอนแล้วนะครับผมก็จะลองเอามา test ใน AFK ให้ดูนะเป็นโหมดหนึ่งที่เขาจะเก่งมากๆนะครับในช่วงหลังๆเนาะอันนี้ลืมบอกไปนะครับว่า AFK ตอนเนี้ยอยู่ที่ 1,854 แล้วนะคือช่วงแรกๆเนี่ยเอรอนเขาใช้งานไม่ได้ยังไม่ดีนะครับแต่ว่าหลังจากที่ด่าน AFK เนี่ยถึง 1,000 หรือว่า 1,200 ขึ้นไปนี่แหละมันจะนับว่าเป็นช่วง end game แล้วนะครับคือมอนเนี่ยมันจะเลเวลแตกต่างจากตัวละครของเรามากๆนะครับห่างกันหลายร้อยเลเวลนะครับทุกคนทำให้ตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าเก่งในช่วงต้นเกมเนี่ยจะเอามาใช้งานใน AFK ช่วง end game ไม่ค่อยดีแล้วนะครับซึ่งตัวละครที่จะมาแทนที่ตัวละครพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว meta ที่เก่งในช่วง end game อย่างเอรอนนี่แหละนะครับที่จะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเนาะในช่วงหลังๆซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครปั้นมานะครับตามที่ผมแนะนำมาแทบจะทุกคลิปเลยนะใครปั้นมาจนได้อาวุธประจำตัวเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะมาสบายก็ตอนนี้นี่แหละนะครับถ้าใครไม่ได้ปั้นมาเลยเนี่ยก็จะมาโอดโอยในช่วงนี้เหมือนกันนะครับทุกคนมันก็จะอยู่ที่การวางแผนของแต่ละคนนั่นแหละว่าวางแผนการเล่นมายังไงเนาะโอเคทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของเรากันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเอรอนเนี่ยเวลาที่เราจะนำไปเล่นเนาะทีมที่จะแนะนำส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปเล่นกับทีมที่เป็นสายเวทอยู่แล้วนะครับผมเพื่อให้ทำ damage เวทเนี่ยได้แรงมากขึ้นเนาะตาม skill ของเขานะครับสำหรับแท้งแน่นอนนะครับว่าใส่กับทอรันเนี่ยก็ดูดีที่สุดแล้วแต่ว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นทอรันนะถ้าเพื่อนๆอยากจะทำโบนัสสังกัดด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีตัวอื่นแนะนำให้ด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำทีมมาตรฐานให้ก่อนนะครับที่คนในเซิร์ฟ global เนี่ยเขานิยมเล่นกันนะและก็จะไม่นับตัวแสงมืดนะครับใครมีแสงมืดส่วนใหญ่เขาก็จะไปแสงมืดกันอยู่แล้วแต่สมมติว่าเราไม่รวมตัวละครแสงมืดนะครับผมเขาก็จะใช้แท้งเนี่ยเป็นทอรันนะครับแล้วก็ใช้เอรอนเป็น DPS ตัวแรกเนาะจากนั้นเขาก็จะเอาปู่อาเดนมาเป็นตัว combo ตัวที่2นะครับผมเพื่อทำ damage หมู่ร่วมกันกับเอรอนนะสำหรับปู่อาเดนนะครับเดี๋ยวอธิบาย skill ให้ฟังแบบคร่าวๆเนาะ skill ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะเรียกเมฆออกมานะครับแล้วก็ฟ้าผ่าใส่ศัตรูทุกตัวเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะทำให้ติดเอฟเฟกต์ควบคุมด้วยนะแล้วก็เขาจะมี skill ที่เรียกเถาวัลย์ออกมานะครับแล้วก็ไปพันตัวศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด2ตัวเนาะก็จะทำให้ตัวพวกนั้นเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าทำอะไรได้เลยนะครับผมหรือว่าเราจะมองเป็นการ stun ก็ได้นะครับแล้วก็พอเขาปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วเนาะเวลาที่เขาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยศัตรูทุกตัวเลยนะที่อยู่ในระยะของเมฆอันนี้นะครับที่โดนฟ้าผ่าก็จะมีโอกาสที่จะโดนเถาวัลย์ขึ้นมาพันตัวด้วยนะครับทุกคนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage หมู่ได้นะโดนทุกตัวนะครับแล้วก็มีเถาวัลย์ขึ้นมาขัดจังหวะเรื่อยๆด้วยเนาะมันก็จะค่อนข้างปวดแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเล่นได้ลำบากม มากๆนะครับแล้วทีนี้ตัว support เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ตามสะดวกเลยนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้กับสโมกี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาโบนัสสังกัดเข้าไปด้วยนะครับผมเขาก็จะใช้เป็นเฮวีนกันเนาะน้องเฮวีนเนี่ยสามารถ heal หมู่ได้นะครับทั้งสนามเลยนะครับทุกคนซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะได้โบนัสเป็น3+2เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเป็นคาโรลีนามาลงสนามแทนนะครับทุกคนคาโรลีนาเนี่ยก็จะโจมตีเป็น damage เวทมนต์เนาะตรงนี้นะครับซึ่งสามารถแช่แข็งมอนได้นะครับแล้วก็มีน้ำแข็งกัดกร่อนเนาะคือแบบเป็นตัวเวทนะครับของเกรฟบอลที่แรงมากๆนะครับทุกคนอีกตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆเหมือนกันในช่วง end game นะหรือถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากเล่นเป็น3+2นะครับอยากจะได้เป็น4ไปเลยนะครับก็เอาลินลี่มาใส่ได้เลยนะครับผมลินลี่เนี่ยเขาก็ทำเป็น damage เวทมนต์เหมือนกันนะครับทุกคนลินลี่ก็จะยิ่งเจาะมอนได้แรงมากขึ้นไปอีกนะและก็จะได้โบนัสสังกัดแบบ4ตัวด้วยนะครับก็ได้ ATK กับ SP เพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง 18% นะครับทุกคนหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเป็น mono ไวเดอร์ไปเลยนะครับก็เอาทอรันออกแล้วก็ใส่เป็นต้นไม้เข้ามาก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นคุณยายก็ได้นะคุณยายเนี่ยก็เก่งมากๆเหมือนกันนะในช่วง end game นะครับแต่ว่าเราจะยังไม่ต้องรีบปั้นคุณยายเนาะคือคุณยายเก่งมากนะครับแค่เรายังไม่จำเป็นต้องรีบปั้นแค่นั้นเราไปทำตัวหลักให้ครบก่อนค่อยมาปั้นคุณยายตามมาทีหลังเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นทีมแบบนี้นะครับเห็นไหมคือแบบสวยมากเลยนะทุกคนเป็น mono ไวเดอร์นะที่แบบได้โบนัสสังกัดเต็มนะครับตำแหน่งครบทุกช่องเลยนะครับผมเอาไปเล่นแบบชิวๆได้เลยเนาะหรือในบางสถานการณ์นะครับที่ลิลลี่อาจจะทำ damage ได้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเราก็อาจจะเอาลิลลี่ออกแล้วก็เอาตัวที่แบบสามารถผ่านได้ง่ายมากขึ้นมาใส่อย่างเช่น เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นฟอร์เบลก็ได้นะซึ่งฟอร์เบลเนี่ยเขาโจมตีเป็นกายภาพนะครับอาจจะไม่ได้ได้รับผลประโยชน์จากเอรอนมากเท่าไหร่แต่เขาก็สามารถ summon ออกมาช่วยเราโจมตีได้เนาะ damage เวทเนี่ยแล้วก็พึ่งแค่จากคุณปู่อาเดนตัวเดียวก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็มาช่วยเหลือในส่วนอื่นๆทำหน้าที่อื่นๆต่อได้นะครับทุกคนหรือถ้าไม่ได้อยากจะทำเป็นฟอร์เบลนะครับเพื่อนๆก็ยังสามารถนำเซเซียมาใช้งานได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อย work นะเซเซียในช่วงหลังๆเนี่ยเขาแบบว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับคือก็ใช้งานได้นะยังพอไปได้อยู่แต่คือตัวอื่นเขาเก่งกว่าไงไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วในช่วงหลังๆนะครับแต่คือถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวเนี่ยก็ยังสามารถนำเซเซียมา combo ได้อยู่ดีก็จะได้โบนัสแบบ3+2ด้วยนะครับแล้วทีนี้ยังจัดได้อีกนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ชอบเฮควีนนะครับหรือยังไม่ได้ปั้นมาแต่เพื่อนๆมีสโมกี้นะครับเราก็ยังเล่นกับสโมกี้ได้อยู่ดีนะครับโดยการใช้คาโรลีนาเข้ามาเล่นนะครับแต่เล่นทีมนี้เนี่ยเราจะได้ damage ได้ heal นู่นนี่นั่นแต่คืออาจจะไม่ได้โบนัสสังกัดเนาะถ้าเราอยากได้โบนัสสังกัดนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอาคาโรลีนาออกนะครับผมแล้วก็อาจจะใช้เป็นฟอร์เบลเข้ามาก็ได้เห็นไหมก็จะได้เป็นโบนัสแบบ3ตัวละครนะครับหรือเพื่อนๆจะเอาลิลลี่มาใส่แบบนี้อีกก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนและถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เป็น2 support เนี่ยก็ยังใส่เป็นเดเมียนเข้าไปได้อีกนะครับหรือจะใส่เป็นน้องเฮควินเข้าไปได้อีกเอาแบบ heal ฉ่ำๆเลยทั้งเฮควินทั้งสโมกี้นะครับ heal แบบไม่มีทางตายทั้งเกมอ่ะคือแบบมันสามารถนำไป combo แล้วก็นำไปเล่นได้หลากหลายทีมมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับเอรอนเนาะและนอกเหนือจากนี้นะครับเพื่อนๆไม่อยากใช้สโมกี้อีกนะครับก็ยังเอาลูโดวิกเนี่ยมาเป็น heal ของเครปบอลได้อีกตัวนะครับทุกคนก็ใช้เป็นลูโดวิกเนาะที่เป็น healer นะครับทุกคนแล้วก็ เล่นกับคาโรลีนาอีกทีหนึ่งเนี่ยแบบนี้ก็ยังได้นะครับทุกคนก็ยังเป็นโบนัสแบบ3บวก2อยู่ดีเนาะและทีนี้นะครับอีก1 combo นะครับก่อนหน้านี้ผมลืมอธิบายไปนะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็คือว่าพอเราเอาเอรอนเนี่ยมา combo กับทอรันเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือพอเราเริ่มเกมไปนะครับเอรอนเนี่ยเขาเปิด ulti เนาะรวบพวกนี้เนี่ยมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับทีนี้ทอรันเนี่ยเขาก็จะมี skill ที่โจมตีเป็นหมู่ใช่ไหมทุกคนใครมีก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะเขาก็จะฟาดดาบนะครับไปทีนึงคือแบบถ้าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆนะโดนทุกตัวนะครับทุกคนโดนหนักด้วยนะครับดังนั้นถ้าเราเอาแอรอนมารวบนะครับให้มอนทุกตัวมาอยู่รวมกันแล้วก็ใช้ทอรันในการฟาด skill ลงไปเนี่ยก็คือเจ็บแน่นอนนะฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีปู่อาเดนที่ทำ damage หมู่รัวๆอีกต่างหากนะครับและทีนี้อีกหนึ่งความขี้โกงของ skill รวบของเอรอนนะครับทุกคนก็คือว่าพอเปิด ulti มาเนาะเอรอนได้รวบศัตรูมันมาอยู่รวมกันนะครับมันก็ทำให้ตำแหน่งการยืนของศัตรูเนี่ยมันรวนไปด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะที่ทำให้เอรอนเนี่ยค่อนข้างโกงนะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่โทรันของเพื่อนๆเนี่ยปลดล็อกอาวุธประจำตัวมาแล้วนะครับก็คือที่เป็นรูปโซ่ตรงนี้เนาะเขาจะมีความสามารถอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาจะมีโซ่นะครับผูกไว้กับตัวละครที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขานะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นโซ่เขียวๆนะครับซึ่งโซ่ตรงนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการรับ damage แทนตัวที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับถ้าตัวที่ผูกโซ่กับทอรันโดน damage เนี่ยทอรันก็จะรับ damage ไปแทน 50% เลยนะครับจนกว่าจะจบการต่อสู้นะแล้วถ้าเกิดว่าทอรันเขาโดนโจมตีถึงตายนะครับเขาก็จะยังไม่ตายนะเพราะว่าตัวหลังเนี่ยจะสละเลือดตัวเอง 85% นะครับเพื่อมาเพิ่มเลือดให้กับทอรันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าพอได้รับการ heal จากเพื่อนแล้วนะครับผมความสามารถในการรับ damage แทนเพื่อนเนี่ยเขาก็จะหายไปเนาะแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆตีบวกอาวุธขึ้นไปเป็นบวก5นะครับผมทุกครั้งเลยนะครับที่ตัวที่ล่ามโซ่กับทอรันเนี่ยทำ damage เขาจะเอา 25% ของ damage ที่ตัวนั้นทำได้นะครับมา heal ให้กับทอรันนะครับทุกคนเอาง่ายๆว่าตัวด้านหลังทำ damage ทอรันก็โดน heal นะครับพอทอรันโดนตีเขาก็รับ damage แทนตัวนี้อีกนะครับพอทอรันจะตายตัวนี้ก็เอามา heal ทอรันนะครับคือแบบว่ามัน heal กันไป heal กันมานะครับรับ damage แทนกันไปแทนกันมาคือมันจะกลายเป็นตัวที่แบบโคตรโกงเลยนะครับผมแล้วเพื่อนๆลองนึกภาพนะว่าแอรอนเนี่ยเขาโจมตีหมู่นะครับย่อมทำ damage ได้แรงมากๆอยู่แล้วฉะนั้นเวลาที่จะ heal ขึ้นมาทีนึงเนี่ยทอรันก็จะเลือดเด้งได้แรงมากๆนะครับดังนั้นเวลาจะยืนเนาะเอามายืนล่ามโซ่กันแบบนี้ก็ได้นะให้แอรอนนะครับยืนอยู่ด้านหลังทอรันนะครับทุกคนเขาก็จะแทงคู่กันไปอ่ะ2ตัวนะครับ heal กันไป heal กันมานะมันก็จะถึกมากขึ้นนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นให้ดูจริงๆแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่อธิบายกันมานานมากๆนะบางคนง่วงไปแล้วมั้งนะครับผมจะใช้เป็นเฮวินนะเอาไป heal นะครับแล้วก็เอาคาโรลีนานะครับมาเป็นตัว damage เวทอีกทีนึงเนาะทีนี้เราไปลองดูนะครับทุกคนเรามาดูสภาพนะครับพอเปิดมาปุ๊บเห็นไหมเอรอน ulti เลยนะครับแล้วก็รวบนะครับทุกคนทอรันเนี่ยก็เดินไปนะครับเตรียมใช้ skill หมู่โดนทุกตัวแน่นอนพวกนี้นะครับมี คุณปู่อาเดนนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกเป็นเมฆลงมาผ่านะครับแล้วก็มีเถาวัลย์เห็นไหมทุกคนสังเกตนะว่าจะมีเถาวัลย์เนี่ยล็อกศัตรูไว้เป็นจังหวะนะครับเป็นช่วงๆเนาะคาโรลีนาก็มีแช่แข็งนะครับทุกคนเห็นไหมพวกนี้ก็จะโดนแช่แข็งแล้วก็โดนกัดกร่อนเนาะน้องเฮวีนเนี่ยก็ฮิวทั้งสนามนะครับทอรันเนี่ยเขาก็จะฮิวกันไปฮิวกันมานะครับเห็นไหมเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับทุกคนคือแบบยืนหน้าได้ถึกมากๆเลยก็ตายยากมากๆนะครับผมโอเคแล้วก็มาดูกันอีกด่านหนึ่งนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยจะยากกว่าด่านเมื่อกี้นะผมลองใช้ทีมเดิมแล้วไม่ผ่านนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นทีมนี้แทนนะโดยการใช้แท้งเป็นคุณยายนะครับแล้วก็ใช้เอรอนเหมือนเดิมเนาะเอาโลแวนนะครับมาเล่นเกตนะครับผมแล้วก็สโมกี้มาฮิลเนาะส่วนแท้งเนี่ยเอามายืนรับกระสุนของวาร่านะครับที่เขาเล็งหัวเนาะซึ่งทีมเนี้ยก็ลอง test ดูแล้วนะครับก็จะผ่านแล้วแหละแต่ว่าลองรีใหม่เอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเนาะนี่เอรอนก็เปิดรวบเหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหมแล้วก็โจมตีไปนะครับแล้วก็รวบอีกทีนึงเห็นไหมคือพอมีโลแวนเนี่ย ulti เขาไวมากๆเลยนะแป๊บเดียวก็ได้รวบแล้วนะครับผมอันนี้คุณย่าใช้ skill ulti ไปนะครับเห็นไหมมีโล่ด้วยคือแบบตายยากมากนะครับสโมกี้ก็ heal นะครับเนี่ยรวบอีกทีนึงแล้วเห็นไหมทุกคนรวบพอรวบปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้นะ6วินาทีก็มีจังหวะให้แบบทีมเราเนี่ยทำ damage ได้ฟรีๆเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่แป๊บเดียวนะครับจากที่แบบเล่นไม่ผ่านนะแต่นี่คือแบบผ่าน chill มากโอเคแล้วก็รอบสุดท้ายนะที่ผมจะลอง test ในโหมดนี้ให้ดูนะครับผมด่านนี้เนี่ยก็จะเอาต้นไม้มาแทงนะครับเอรอนก็เอามารวบเหมือนเดิมเนาะใช้ heal เป็นสโมกี้นะครับผมมีโลแวนไว้เล่นเกตเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือฟอร์เบลนะครับที่เราจะเอามา summon เนาะเพื่อเคลียร์มอนพวกนี้นะครับผมเรามาลองดูกันนะเริ่มมานะครับเอรอนก็รวบเหมือนเดิมเนาะนี่รวบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มายืนแทงนะคุณปู่ต้นไม้ของพ่อนะครับจากนั้นโลแวนก็จะคอยเล่นเกตให้เพื่อนนะมีฟอร์เบลที่ summon ออกมานะครับซึ่งฟอร์เบลเนี่ยพอปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วเขา summon โหดมากๆเลยนะแล้วก็มีสโมกี้คอย heal ให้ทีมเรื่อยๆนะครับแต่เอรอนเนี่ยยืนอยู่คนเดียวเลยนะไม่ได้อยู่ในวง heal นะฮะทุกคนคือจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่ก็ไม่ตายเพราะว่าเขามีโล่อยู่นะครับผมแล้วก็รวบมาอีกทีนึงนะครับและ heal ลงหัวนะทุกคนเต็มหลอดนะครับและยังมีโล่อีกโอ้โหไม่ตายสักทีนะเป็นโลกที่แบบเป็นแทงได้ในตัวนะฮะทุกคน แล้วก็ตีกันไปเรื่อยๆนะครับคือทีมเราเนี่ยเลือดแทบจะไม่ลดเลยนะมีลดแต่ว่าก็เด้งขึ้นมาได้ตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ตายสักตัวละครเลยนะและในจังหวะนี้นะครับผมสโมกี้ของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไร skill พิเศษนะครับของอาวุธประจำตัวเนาะเป็นวง heal สีฟ้าซึ่งตัวไหนก็ตามที่อยู่ในวง heal สีฟ้าเมื่อกี้เนี่ยจะโดนลดเลือด 12% ของ SP สูงสุดของตัวเองนะครับซึ่งเขาเป็น heal ที่แบบสามารถทำ damage ได้เอาง่ายๆนะฮะทุกคนคือใครอยู่ในวงนี่มีตายแน่นอนนะแต่เมื่อกี้เนี่ยอยู่ในวงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะเสียดายมากนะที่ทุกคนไม่เห็น damage เวอร์ของสโมกี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น damage โดยรวมของทีมเมื่อกี้นะครับผมฟอร์เบลไป 11,000 ล้านเลยนะไอรอนอยู่ที่ 6,000 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็มีแทงนิดหน่อยเห็นไหมครับแต่มีตัวมาแย่งซีนนะก็คือสโมกี้นะครับที่ทำ damage มา 5,000 นะฮะเกือบจะเท่าเอรอนเลยนะครับทุกคนทั้งนั้นที่เป็นตัว support นะนี่แหละนะครับมันก็เลยแบบเป็นตัว meta ที่หลายๆคนเขาแนะนำกันนั่นแหละเนาะแล้วทีนี้นะครับนอกจากในโหมด AFK แล้วเนี่ยใน PVP แอรอนเขาก็โกงมากๆเหมือนกันเนาะผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับผมเพราะว่ากลัว แต้มของเจ้าของ ID เขาจะลดนะ ID นี้ติดอยู่ top 5 ของเซิร์ฟนะครับผมแต้มเขาก็แบบเยอะมากๆเขาแข่งขันกันตึงอยู่นะก็เลยแบบไม่อยากทำให้เขาเสียแต้มนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเฉยๆก็พอนะครับก็ทีมที่เจ้าของ ID เขาใช้งานเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าจะมีแอรอนนะทุกคนมีน้องลิลลี่มีทอรันนะครับแล้วก็เอาเฮควีนเนี่ยมาฮิวเนาะจากนั้นก็จะเป็นตัวแสงมืดแล้วก็ตัวอื่นๆที่จะปรับใช้ตามสถานการณ์นะครับผมอันนี้ของฝั่งศัตรูนะครับเขาก็ยังใช้เป็นเอรอนกันอยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเผ่าไวเดอร์กันนะมีเดเมียนมีปู่อาเดนเห็นไหมทุกคนคือแบบเขาก็จะเล่นกันอยู่ประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเป็นตัว meta นะใช้ได้ทั้งใน PVP แล้วก็เอาไปลงใน AFK ก็ได้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับไม่มีแอรอนเนาะแต่ว่าเจ้าของ ID เนี่ยเขาก็จะใช้แต่ทีมเดิมๆอ่ะคือด้วยตัวละครแค่นี้ก็สามารถขึ้นไปติด top 5 ของเซิร์ฟได้แล้วอ่ะนะครับผมแต่ว่าใน PVP มันก็มีการแก้ทางกันเรื่อยๆเนาะมันก็เลยใช้ตัวเดิมๆไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีคนอื่นที่แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะแต่คือโดยรวมแล้วมันก็ยังเป็นตัวที่ป่วนและก็ยังเป็น meta อยู่แม้จะมีลิลลี่เมย์มาขัดก็ตามนะครับเนี่ยตัวนี้เขาเอามาขัดเลย5ดาวเลยนะน่าจะเป็นเรื่องของความต่างของค่าพลังเนี่ยทุกคนส่วนทีมที่ชนะเนี่ยก็จะเป็นทำนองนี้นะครับผมเห็นไหมหลายๆคนเขาก็ยังใช้เป็นแอรอนอยู่ดีนะครับดังนั้นใน PVP เนี่ยด้วยความสามารถของเขายังไงก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับมีตัวขัดแต่ว่าเราใส่ไปยังไงก็ป่วนเนาะมันเป็นเหมือนแบบการบังคับนะครับให้ฝั่งตรงข้ามเอาลินดี้เมย์มาขัด skill ของแอรอนนะถ้าเขาไม่มีลิลลี่เมย์หรือไม่ได้ใช้แสงมืดอะไรเงี้ยก็จะลำบากหน่อยนะครับผมก็ต้องแบบว่าตึงๆกันหน่อยนะเวลาเข้าไปเล่นนะครับและทีนี้อีกหนึ่งโหมดที่สำคัญเลยนะครับทุกคนที่เพื่อนๆจะได้เจอในอนาคตนะก็คือหอคอย150 ชั้นนะครับผมจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเคลียร์เนื้อเรื่องของแผนที่แรกจนจบแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโซนที่3ของแผนที่นี้นะครับเนี่ยโซนแรกเราจะอยู่ในโซนนี้นะเมืองแรกนะครับอันนี้เป็นโซน2เนาะโซน3จะเป็นป่าแสงมืดนะครับแล้วก็โซนที่4เนี่ยจะอยู่โซนนี้ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด7แผนที่ด้วยกันนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ warp มาแผนที่สุดท้ายนะครับผมซึ่งจะอยู่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็น เนื้อเรื่องสุดท้ายเนาะของแผนที่นี้นะครับทุกคนแล้วก็ยังมีแผนที่อื่นๆในอนาคตด้วยนะแต่อันนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับทุกคนพอเราปลดล็อกมาแผนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีหอคอย150ชั้นปลดล็อกให้เราเล่นนะครับซึ่งหอคอยเนี้ยสำคัญมากนะทุกคนเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะแจกลูกแก้วสุ่มตู้แสงมืดนะครับใครอยากจะได้แสงมืดมาเล่นนะครับนี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่เราจะต้องมาเล่นให้มันครบทุกด่านนะครับผมโดยเฉพาะสายฟรีที่เติมหาลูกแก้วแสงมืดไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หายากอยู่แล้วโหมดนี้แหละจะเป็นโหมดหลักๆที่เราจะได้ลูกแก้วแสงมืดไปสุ่มนะครับที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าเอรอนนะครับเขาจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะที่จะช่วยให้เพื่อนๆผ่านหอคอยพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ทุกด่านนะบางด่านเราก็ต้องใช้ทีมอื่นใช้เผ่าอื่นบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแอรอนมีทอรันนะครับมีสโมกกี้มีคุณปู่อาเดนนะครับมีตัวสายเวทแรงๆอย่างคาโรลีนานะครับหรือว่าทีม meta ที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาแนะนำกันน่ะถ้าเพื่อนๆปั้นมาตั้งแต่แรกๆนะครับพอมาถึงช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆสบายมากๆนะครับผมจะไต่ได้ชิวๆเลยอาจจะมีลำบากมีติดขัดนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไต่ได้ครบ 150 ชั้นอยู่ดีนะครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมและก็เป็นเหตุผลเนาะที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ทุกคนเลือกเป็นเอรอนไว้นะครับถึงแม้ว่าช่วงแรกเขาจะนำไปใช้งานไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเก็บสะสมเศษเข้าไว้ตั้งแต่แรกๆนะครับแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายพอมาถึงช่วง end game เนี่ยทุกคนก็น่าจะขึ้นมาถึงระดับเทพนิยายบวกกันได้อยู่ดีนะครับซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยแอรอนเขาจะมีบทบาทมากๆนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆผ่านในคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ